สวัสดีครับท่านที่เคารพทั้งหลาย ก่อนอื่นในฐานะของ คนในกรุงเทพมหานคร ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านที่เคารพทั้งหลาย ที่มีโอกาสได้ใช้สิทธิในการลงคะแนน เลือกผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หลังจากที่เราว่างเว้นการเลือกตั้งโดยการใช้สิทธิของเรามาเป็นเวลาหลายปี และครั้งนี้เป็นครั้งที่สำคัญเพราะถ้าท่านพลาดจากการเลือก บุคคลที่สมควรจะมาบริหารกรุงเทพมหานคร ท่านต้องรอเวลาไปอีกอย่างน้อยสี่ปี สิ่งที่ผมอยากจะชักชวนให้ท่าน ได้ชวนกันคิดนะครับ <coughs> ทั้งหมดเนี่ยเราฟังไม่ว่าจาก โทรทัศน์อ่านหนังสือพิมพ์หรือไปฟังเขาปราศัยในก็ดี ทุกคนพูดถึงปัญหาของกรุงเทพมหานคร เหมือนเหมือนกัน ทุกคนอ้างถึงวิธีการหรือนโยบายที่จะแก้ปัญหาไม่แตกต่างกันมากนัก แต่ถ้าเรา วิเคราะห์ลงไปว่าปัญหาต่างๆไม่ว่าปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังกรุงเทพเป็นประจำเรื่องการคมนาคมขนส่งการทำหากินความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ทุกเรื่องเหล่านี้รากเหง้าของมันอยู่ที่เรื่องของการฉ้อราษฎร์บังหลวงเป็นหลัก ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม ถ้าไม่แก้ตรงนี้ปัญหาต่างที่เราพูดมาที่ ผู้สมัครทั้งหมดที่พูดไว้เนี่ย แก้ได้ยากนั่นเป็นประเด็นแรกที่ผมอยากจะชักชวนให้เรากันคิดดู ประเด็นถัดมาครับ เราจะเห็นว่าในบรรดาผู้สมัครคราวนี้สามสิบเอ็ดคนหรือสามสิบเอ็ดคนเลยนะครับ มี คนที่สมัครทั้งหมดเนี่ยแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มที่สังกัดกับพรรคการเมืองทั้งโดยตรงและโดยอ้อม กลุ่มที่สอง เป็นกลุ่มที่สมัครอิสระ ผมอยากจะพูดอย่างนี้ครับผู้ที่เป็นนักการเมือง หรือใช้การเมืองเป็นอาชีพ มีตำแหน่งแห่งหนที่ใดเขาต้องสมัครอยู่แล้วครับ เขาจะมุ่งแก้ปัญหาหรือไม่ก็เป็นประเด็นต่อมาแต่เขาต้องสมัครครับ แต่ผู้ที่สมัครอิสระเนี่ย เขามีวิธีคิดคนละอย่างเขาต้องการจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับสังคม อย่างในกรณีนี้ในกรณีของคุณรสนาเราเห็นชัดเจนว่าถึงแม้ไม่มีตำแหน่งทางการเมืองใดๆคุณรสนาก็ได้แก้ปัญหาต่างๆดังที่เราได้ฟังมาแล้ว แต่ผมเชื่อว่าผู้สมัครอิสระอื่นๆหลายคนก็ได้ทำแบบเดียวกัน นี่ถ้าถามว่า ถ้าอย่างนั้นถ้าทำได้อยู่แล้วทำไมคุณรสนา จึงสมัครเข้ามาเป็นผู้รับ <coughs> เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผมคิดว่าอย่างนี้ครับผมว่าคุณรสนาและบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมองเห็นว่าถ้าเราคำนึงถึงขนาดของปัญหา เราคำนึงถึงความซับซ้อนของปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกเรื่องที่เราพูดมานะครับ เราต้องการทรัพยากรในการแก้ปัญหา ทรัพยากรที่ว่ามันไม่ใช่ทรัพยากรในเชิงงบประมาณการเงินการทองอย่างเดียวแต่เราต้องการทรัพยากรมนุษย์มาเกี่ยวข้อง ประเด็นเหล่านี้ครับผมคิดว่าพอพูดประเด็นเหล่านี้ปุ๊บ หลายคนในกรุงเทพเนี่ยซึ่งผมเข้าใจนะเขาตั้งคำถามว่า แล้วคุณรสนา ซึ่งไม่เคยทำงานบริหารหน่วยงานใหญ่ๆงบประมาณหลายพันล้านมาเนี่ยจะบริหารกรุงเทพมหานครได้จริงเลยหรือ ผมอยากจะกราบเรียนชี้แจงท่านที่เราทั้งหลายทั้งอยู่ที่นี่และที่บ้านนะครับว่า วิธีคิดเรื่องการบริหาร ของเราเนี่ยเราคุ้นเคยกับการบริหารองค์กรไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐ หรือเป็นองค์กรภาคธุรกิจ องค์กรเหล่านั้น บริหารไม่ค่อยยากเพราะมันมีกฎเกณฑ์ระเบียบกฎหมายต่างๆ ควบคุมไว้เยอะแยะไปหมดพร้อมทั้งงบประมาณสนับสนุน เราจะเห็นว่าหน่วยงานราชการก็ดีหน่วยงานภาคธุรกิจเนี่ยจะยึดเอาหลักเกณฑ์เหล่านั้นในการแก้ปัญหาแต่ปัญหาทุกวันนี้มันซับซ้อน มันเคลื่อนไหวตลอดเวลาปั่นป่วนตลอดเวลาคาดหวังไม่ค่อยได้เกิดขึ้นตลอดเวลาเนี่ย ความรู้ ทักษะที่ได้มาจากการบริหารองค์กรสมัยใหม่ไม่ว่าเป็นองค์กรภาครัฐหรือองค์กรภาคธุรกิจก็ตามซึ่งเรียนรู้ได้ในมหาลัยตั้งระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยนะครับ แต่มันมีระบบการบริหารจัดการอีกอย่างหนึ่งซึ่งสำคัญมาก แล้วไม่มีสอนในมหาวิทยาลัยในสถาบันศึกษาใดๆแล้วอันนี้เองที่ผมคิดว่าคุณรสนาจะเอามาใช้เสริม กับ ความรู้และทักษะในการบริหารองค์กร สมัยใหม่นั่นคือเขาเรียกว่าการบริหารสังคมที่หรือทางวัฒนธรรมการบริหารแบบนี้ คนที่ไม่เคยทำงานกับภาคประชาชนทำไม่ได้ครับ ที่ถ้าเรามาดูในบรรดาทีมผู้ ร่วมทีมของคุณรสนาซึ่งเชิญชวนเข้ามาทำนะครับหลายท่านในกลุ่มนี้มีประสบการณ์ในการบริหารทางสังคมและวัฒนธรรมกับมวลชนและประชาชนเป็นจำนวนมากให้เข้ามาร่วมกับกิจกรรมสาธารณะ เพราะฉะนั้นการที่เราพูดหรือใครคนอื่นก็พูดว่าอยากให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา ผมว่าถ้าไม่มีความรู้ความสามารถและทักษะในการบริหารทางสังคมและวัฒนธรรมเป็นไปไม่ได้ครับ คือคุณพูดได้อยากให้ประชาชนส่วนร่วมพูดได้ไม่เคยเกิดจริงๆเพราะเราใช้กฎเกณฑ์ระเบียบการบริหารภาครัฐและภาคธุรกิจอันนี้ผมอยากจะชี้ชวนให้ท่านทั้งหลายว่าถ้าจะให้ประชาชนก็มีส่วนร่วมอย่าลืมนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในกรุงเทพเป็นปัญหาที่ยากต่อการแก้ไขแล้วเราต้องยอมรับได้ว่าปัญหาหลายเรื่องเกิดจากพวกเราเองด้วยซ้ำ ในเรื่องขยะก็ดีเรื่องหลายๆเหล่านี้นะครับความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งหมดเนี่ยเราเองมีส่วนสร้างปัญหาด้วย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามีการบริหารจัดการดีๆแทนที่เราจะไปสร้างปัญหาเรากลับเข้ามาร่วมมือกันช่วยกันแก้ปัญหา ประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญ ผมมองในแง่ของการบริหารกรุงเทพมหานครที่คุณรสนาจะเข้ามารับผิดชอบนะไม่ใช่เพียงต้องการจะไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในปัจจุบันที่มีอายุเหลืออยู่ไม่มากเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ผมคิดว่าเราต้องคิดไปถึงอนาคตข้างหน้าซึ่งมีการเคลื่อนไหวแตกต่างออกไปข้างหน้าคาดหวังไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นการจัดระบบการศึกษาเรียนรู้มันจึงเป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เพื่อคนในยุคปัจจุบันเท่านั้นแต่เราต้องวางรากฐานสำหรับ เด็กและเยาวชนในอนาคตเพื่อว่าเขาจะได้มีความรับผิดชอบและกลายเป็น พลเมืองที่เอาธุระกับเรื่องของชุมชนที่เขาอาศัยอยู่ที่เขาเรียกว่า active citizen เนี่ยผมไม่อยากจะใช้ภาษาฝรั่งนะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าเราไม่สามารถจะปลูกฝังให้คนในอนาคตมีความรับผิดชอบและเอาธุระกับเรื่องชุมชนโดยคาดหวังพึ่งพิงว่ารัฐจะเข้ามาช่วยภาคธุรกิจจะเข้ามาช่วยต่างประเทศจะมาช่วยเราไม่มีทางจะแก้ปัญหาที่เราคาดหวังไม่ได้มีความสลับซับซ้อนหมักหมมอย่างที่เราเผชิญอยู่ในปัจจุบันได้อันนี้เองที่ผมคิดว่าเรื่องของการจัดการศึกษาเรียนรู้เราจำเป็นจะต้องมาคิด ผมเองถึงแม้ว่าเขาชวนเข้ามารจนาชวนมาในทีมการศึกษาก็ไม่ได้หมายความผมจะเป็นคนเดียวที่ให้คำปรึกษากับคุณรจนานะครับและก็ไม่เฉพาะในทีมของเราด้วยผมคิดเรามี โอกาสในการชักชวนคนจากวงการต่างๆในวงการศึกษาวงการภาคธุรกิจแม้แต่ประชาชนธรรมดามาพูดคุยเพื่อ ดูว่าการจัดการศึกษาเรียนรู้เพื่อวางแนวทางให้กับเด็กและเยาวชนของเราในปัจจุบันที่ต้องรับผิดชอบอนาคตของกรุงเทพมหานครและของประเทศไทยเนี่ยควรจะเป็นการจัดการศึกษาแบบไหนอันนี้อยากจะเน้นนะครับว่าเราต้องเลือกคนที่มองเห็นประเด็นนี้ ถ้าเราไม่สามารถจะจัดการศึกษาให้เปลี่ยนระบบคุณค่าเปลี่ยนทัศนะต่อการใช้ชีวิต ไม่รับผิดชอบทิ้งขยะหรือพลาสติกต้องดูในขณะนี้นะกรีนพีซบอกในทะเลนี่แปดพันล้านแปดล้านตันทุกปีลงในทะเลและและใครเป็นคนแก้ครับเรากาดให้เขาสร้างอุโมงค์ทำไมน้ำท่วมให้คนมาลอกขยะเราต้องทำกันในชุมชนเราต้องรับผิดชอบทำอันนี้เองอันนี้ครับการบริหารที่เรียกว่า social cultural management เนี่ยนะการบริหารทางสังคมและวัฒนธรรมจึงเป็นประเด็นสำคัญและผมคิดว่าอันนี้เอง ทีมอื่นไม่มีทางทำได้เพราะว่าทีมที่ปรึกษาที่พัฒนามาเขามีประสบการณ์พวกนี้เยอะอาจจะไม่ใช่ผมนะครับแต่คนอื่นที่ยืนนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยมีมีประสบการณ์ไม่มากมาย นั่นเป็นประเด็นสำคัญประเด็นถัดมาที่ผมอยากจะชี้ ให้ท่านเคารพทั้งหลายทั้งที่นี่ที่บ้านเห็นนั่นคือว่า ในประสบการณ์ของผมปีนี้ผมนี่อายุแปดสิบแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรุ่นสี่แล้วผมเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่า ในประสบการณ์ของผมที่ผ่านมาจากการทำงานอยู่ในวงการศึกษาและวงการอื่นตลอดชีวิตนะครับ อันหนึ่งที่ผมมองเห็นคือว่าถ้าเรามี ผู้นำ ที่เป็นสุภาพสตรีที่มีความซื่อสัตย์มีความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งแห่งหนใดอยู่ในอบตอบจเทศบาลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผู้นำที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะท่านทั้งหลายคงต้องยอมรับตัวตัวผมเองยอมรับอยู่แล้วว่า ผู้นำที่เป็นผู้หญิงในที่มีลักษณะดังกล่าวนี้นะเขาจะ มีความไว มีความ อาทรต่อเรื่องของเด็ก เรื่องเยาวชนเรื่องผู้พิการเรื่องคนแก่เรื่องสิ่งแวดล้อมในขณะที่ผู้ชายที่สนใจเรื่องสร้างถนน สร้างสะพานเพราะมันได้กินกินใต้โต๊ะเพราะฉะนั้นผมนึกว่าอันนี้เองถ้าเรา เลือกคุณรสนาเข้ามา การจัดการศึกษาเพื่อมองดูเพื่อแก้ปัญหาในส่วนที่มันเป็น เรื่องของเด็กเยาวชนคนแก่มันเป็นสิ่งสำคัญผมคิดว่าเมื่อผมเห็นประเด็นอันนี้เองนะครับผมจึงรับการเชิญชวนของรสนาเข้ามานั่งตรงนี้จริงๆที่เนี่ย อยากจะให้คนหนุ่มคนสาวเขาทำงานด้วยซ้ำไปแต่ผมคิดว่าเราต้องสนับสนุนบุคคลที่มีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะเข้ามาแก้ปัญหาไม่ใช่เข้ามาเพื่อจะเป็นอาชีพทางการเมืองอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับนะครับก็อยากจะฝากฝังให้ท่านที่รักหลายทั้งที่นี่และที่บ้านนะครับได้พิจารณาลงคะแนนเลือกตั้งเบอร์เจ็ดคุณรสนาโตศิตกูลขอบคุณครับ